สวัสดีครับพี่นี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาแสดงผลลัพธ์หลังจากฉีดฟิลเลอร์ปากว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่นี้เนี่ยพออายุมากขึ้นปากมันไม่อิ่มเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ ใช่มันเหี่ยวแล้วมันไม่สวยค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะฉีดฟิลเลอร์ปากที่นี่ครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าทำนมแล้วก็สวย ทำปากก็ต้องสวย เพราะว่าเห็นแล้วค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าเข้าไปดูเคสเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากทำ
อ๋อคือเห็นเห็นเคสก่อนหน้านี้ทำแล้วก็มันสวยขึ้นนะมันว้าวใช่ไหมฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีปัญหาแบบเดียวกับเราเลยอ่ะ
เห็นแล้วค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คิดว่าถ้าเราทำแล้วมันต้องตอบโจทย์ใช่ไหมที่ปากเราเหี่ยว
ค่ะ
ก็อย่างที่หมอเคยบอกกับทุกๆคนไปนะครับว่าถ้าเรามีงบประมาณที่จำกัดและจำเป็นต้องฉีดฟิลเลอร์เราควรฉีดตำแหน่งไหนคำตอบก็คือฉีดที่ปากเพราะปากเนี่ยพออายุเรามากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนมันมันหายไปปากมันจะ
ค่ะ อืม
มันจะฝ่อมันจะเหี่ยวเพราะฉะนั้นถ้าเราแค่ทำให้ปากมันอิ่มขึ้นให้เหมือนตอนเราอายุยี่สิบอ่ะหน้าเราก็จะดูกระชากวัยลงมาเลย
ค่ะ
จากที่ดูมีอายุมากขึ้นก็จะดูเด็กขึ้นแค่ทำปากแค่นิดเดียวเองครับให้มันอิ่มขึ้นหรือแม้แต่ของพี่นี่เองเนี่ยอยากได้ปากแบบสายฝอถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันดูว่าปากแบบสายฝอของพี่นิดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับพร้อมไหมครับพี่นิด
พร้อมค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ พี่นี่เองนะคะ หลังจากฉีดปากไปได้เดือนหนึ่งแล้ว มีแต่เพื่อนทักว่าสวย เวลาพี่ทำงานอ่ะ พี่ก็ใช้ชีวิตปกติเขาบอกว่าสวย แล้วเขาถามพี่ว่าฉีดที่ไหนพี่บอกหมอโควิด พี่ก็เลยแนะนำเพื่อนนะให้มาฉีดด้วย เพราะว่าเขาไปไหนเขาก็ชมว่าปากพี่สวยอิ่ม ภูมิใจมากอ่ะ แบบสวยมากอ่ะ ชอบค่ะ พอเราส่องกระจกเรารู้สึกประทับใจว่ามันสวยและอิ่ม ตอนที่พี่ฉีดปากไปไม่เจ็บเลยค่ะ แบบว่ามันเห็นผลเลยพี่ชอบค่ะ ดูแลไม่ยากอะไรเงี้ย ดูแลง่าย ดูแลตัวเองง่าย ใช้ชีวิตตามปกติไม่มีอะไรนะไม่น่ากลัวค่ะ ใครกลัวๆอย่ากลัวนะคะ มาฉีดเลยค่ะ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ชอบค่ะ ชอบ ชอบที่นี่มากค่ะ ประทับใจที่คุณหมอดูแลดีและพี่ๆน้องๆดูแลดีค่ะ แล้วมาลองดูกันนะคะว่าพี่จะทำอะไรต่อกับคุณหมอกวิทรับรองมีให้เซอร์ไพรส์แน่ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ